จากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดต่างๆ หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเมื่อเร็วๆนี้ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน พร้อมคณะผู้บริหาร ปตท.ร่วมส่งมอบถุงยังชีพ ในนามชมรมพลังใจไทยอาสากลุ่ม ปตท.จำนวน หนึ่งพัน ถุง ประกอบไปด้วยอาหารพร้อมรับประทาน เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเบื้องต้น จากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งขณะนี้ยังมีน้ำท่วมสูงและฝนตกหนัก ทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยปตท.ยังได้มีแผนช่วยเหลือประชาชนด้วยการจัดส่งถุงยังชีพไปยังพื้นที่อื่นๆอย่างต่อเนื่อง กลุ่มปตท.ขอเคียงข้างคนไทย เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วน ร่วมผ่านสถานการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกัน กลุ่มปตท.พร้อมเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน